ก่อนจะเข้าไปดูสาระดีๆข้างในนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมแล้วเข้าไปดูสาระดีๆข้างในกันเลยลุย สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family นะครับผมพอดีนะครับมีเคสเคสหนึ่งนะครับที่น้องก็ถามเข้ามาว่า พี เอฟ ครับไก่พองลมนะครับผมไก่เกิดอาการพองลมบริเวณหนังที่หน้าอกนะครับผมเออ ก็ถามมาว่ารักษายังไงพอดีเลยนะครับไก่ลูกไก่ พี เอฟ เนี่ย บังบังเอิญบังเอิญนะครับจะทำคลิปให้แล้วแต่ก็เอ๊ะ ก็เลยยังไม่ได้ทำนะครับผมจะทำให้ให้เพื่อนๆดูเนาะ พอดีมีน้องถามเข้ามาก็เลยทำซะเลยนะครับพอดีแม่ลูกไก่ตัวนี้นะครับผมดูนี่โดนแม่ไก่คือเอาไปเอาแม่ไก่ไปปล่อยรวมเพื่อพักฟื้นแล้วแม่ไก่เขาเลี้ยงลูกอ่อนนะฮะ แล้วแม่ไก่อ่ะ ตีเนี่ยนี่คือปัญหาเลยนะครับพอเราเอาแม่ไก่ไปเลี้ยงด้วยเนี่ยแม่ไก่เขาจะห่วงลูกนะครับแล้วก็จะไล่ไล่ตีเอ่อลูกลูกไก่ของตัวอื่นเขาเนาะแล้วตีพองลมขนาดนี้เลยเห็นไหมบวมเป็นลูกโป่งเลยใครเห็นบ้างเอ่ยอ่าวิธีรักษานะครับผม โอเคแล้วจะมีวิธีรักษานะครับ ง่ายๆอยู่สองวิธีคือหนึ่งเอาเข็มเจาะลมเข้าไปเลย นะครับเอาเข็มเจาะนะครับเข็มที่ที่เราใช้ฉีดยาปลายเข็มมันนะมันจะมีเป็นรูใช่ไหมเอาเข็มเจาะเข้าไปนะครับผมแล้วบีบไล่ลมออก แต่พอเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยแผลเขาก็จะปิดสนิทเหมือนเดิมนะครับบริเวณผิวหนังก็จะปิดสนิทเหมือนเดิม ก็จะพองลมอีก กับวิธีที่สองคือใช้วิธีเดียวกับการไขหัว คือ เอาเข็มนะครับ จิ้มหนัง เอาพอดีรถไถผ่านเนาะพี่เจี๊ยบเลยบอกให้เบาหน่อย ให้หยุดก่อนรอให้รถไถมันผ่านไปก่อนนะครับช่วงนี้เขาทำเกษตรเนาะรถไถเริ่มออกบ่อย เอาเข็มนะครับจิ้มให้ทะลุหนังทั้งสองข้างนะครับแล้วก็เอามีดโกนปาดปึ๊ด แล้วก็เอาด้ายอะ ทวนพันรอบเข็มนะครับแล้วก็ปั่นเอาพังผืดออกมาแล้วก็ปาดพังผืดออกเพื่อที่จะเอาลมออกอันนี้จะอยู่ได้นานหน่อย โอเคพี่จะใช้วิธีที่สองนะเพราะว่าวิธีที่หนึ่ง ทำมันไปแล้วเมื่อวานแล้วมัน <laughs> แล้วเช้าขึ้นมามันก็พองลมอีก คือ เอาแบบว่า นี่เข็ม หลายคนอาจจะบอกว่าพีเอฟ พีเอฟเคยเลี้ยงไก่ออกไหมดูการจับเข็มแล้วกันว่าทำคนเดียวอะทำมิโกมิโกนเขาทำมาแบบไหน ดูภาพเอานะแล้วแล้วรู้นะว่าเคยไหม อ่ะอย่างนี้นะ มันไม่เห็นนะมันใกล้ไปเนาะ เอาเป็นว่าเห็นแต่ไก่แล้วกันเนาะไม่เห็นพี่เอฟ ไม่เห็นความหล่อกันสักแป๊บ ขาหนีบบอกแล้วว่าชอบทำคนเดียว ขาหนีบ ง่ายจะตาย
เรียกคุยอะไร คุยไม่รู้เรื่อง
เข็ม
แซวตลอด
เห็นไหมเห็นเข็มไหม แบบนี้นะไกลๆหน่อยนะ คลิปนี้ติดเหลืองอีกอะ แทง
เป็นเสื้อไม่ได้
ให้หนังทะลุเห็นไหม ดันขึ้น เหมือนไข่หัวปะปาดหนัง นี่ลมออกแล้ว ลมออกแล้วนะ คราวเนี้ย คราวเนี้ยพังผืดมันจะมาปิดแล้วลมมันจะออกแป๊บเดียวเราก็เคลียร์พังผืดด้วยการวิธี ไม่เคยทำไก่ออกชนหรอกครับปั่นแบบนี้ ง่ายไหมไขหัว ถ้าคนไม่เคยจะคล่องไหมเอ่ย มา แยงเข้าไปแล้วปั่น ดึงพังผืดออกนี่ พังผืดออกมาแล้วปาด ปาดเข้าปาดออกก็ได้มือตัวเองระวังเองนี่ แล้วก็ ไล่ลม ออกหมดไหม
ต้องถ่ายใกล้ๆ
อ่ะหายไปแล้ว สนิทเก็บ โอเคเปล่า คราวนี้ก็ตอบคำถามกับ พวกที่ชอบอวดวิชาหน่อยนะครับว่าชอบถามพีเอฟว่าพีเอฟเคยเลี้ยงไก่ออกไหม ดูท่าทางแล้วกันว่า เป็นไหมเนาะโอเคนะครับผม คลิปนี้พีเอฟขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะว่าวางมือมาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะครับผมโอเคบ๊ายบาย